เรียบร้อยจ้ะ
เอามันมาเล่นได้ไงเนี่ย
เรียบร้อย
มาเบิ่งเขา มาเบิ่ง
โอ้โห โอ้โห สี่ตัวเลยปะนี่ ตัวจักบาทรู้ปะเนี่ย เออ เออ หมาหลุด หมาหลุด เอาเต็มที่สู้ปะเนี่ย เอา เรียบร้อย <laughs> มากบักเลย มามากปะเนี่ย มากแม่มันมากินน้ำบักนี่ เฮ้ย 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 ต้องไปเอาน้ำมาให้มันกิน อย่ากินน้ำตรงนี้ มันไม่เคย คิดพ้อแต่ตอนมาเฮงไหน จะเอาเมียได้วะ มันนี่เบิดปัญญาแล้ว บักห่านี่ก็หาทางปีนนี่ นี่ ปาดโถ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา คันสิเลี้ยงไซบีเรียนแนะนำให้เลี้ยงตัวเดียว อย่าเลี้ยงหลายตัว เอ้ย เอ้า น้ำฝนเหรอวะ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่หา นั่น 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 หาเรื่องอีกแล้วมึงอ่ะ โอ้ มันจะปีนนะ มันจะปีนนะ โอ้ โอ้ย เอากำเลยวะ โอ้ ไปจ้าไป โอ้ แม่มึงเอ้ย แม่ นี่แหละครับ เบิ่ง เอา <laughs> ต่อไปจะเป็นคลิปอาบน้ำนะครับ แม่มันนี่ บ่ได้ตั้งใจเอามาเลย บ่คิดว่ามันสิเละปานนี้ โอ้ ขี้แตก เอา เอา ขี้ดูไปดิ เอา พอใจยัง สมใจยังวันเนี้ย ฮะ อุ๊ย งานหนัก บ่รับรู้ บ่เกี่ยวกับบ้านกันดอก เอากลับเทื่อละโตสองโตเอาโลด บัดสิอาบน้ำบอกนะ เดี๋ยวมาอาบซอย <laughs> ไปกันได้พ่อ ไปแล้วนะ อยู่นี่นะ โอ้ย <laughs> คุณว่าเป็นควายดิ โอ้ ช่วยนะ หมามันไม่เคยแล่นกว้างวันนี้ครับ แบบปล่อยเต็มที่เลย เพราะปกติต้องวิ่งไล่มัน โอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว เอ้ย ตาม ตาม อีวัน ให้ไว ให้ไว ชน หลายครับ โอ้ เจ้ากลับบ้านไหนวะ เอานี่เล่นน้ำแล้วบัดนี้ โอ้ย เมื่อย เฮ็ดจังได๋บัดนี้ เออ โอ้ย อีอ้วนก็อยากเล่นน้ำมันนี่ ใส่ถึงคิว สิเข้าปะครับ อ๋อบ่ <laughs> โอ้ เอา พักเมื่อยสู หาบ่องปีนแล้วเนี่ยบัดนี้ <laughs> สัญชาตญาณมึง มึงเป็นหมามึงบ่ได้เป็นลิง <laughs> น้ำขี้ตีนไป เอา กินกันไปสู เออ เจ้าเสียจังได๋ เอา เจ้าเสียใจกับมันเนาะ
กลับบ้านทีละชีวิต โอ้ย ตายลูกกู
<laughs> ลูกเจ้าบ่ตายหรอก เจ้าสิตายมื้อนี้
มันบ่ตายหรอก 2 7 4 เท่าไหร่
ฮะ
ตัวละ 700 7 7 4 ตัวเท่าไหร่
จักแล้ว
บ่ต้องจักแล้ว บวกมาเลย
โอ้ ไปก็ดอก ไปแล้วเด้ ไปแล้ว ไปแล้ว